ค่ะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้เรื่องแรกการทำเศษเกินเป็นจำนวนคละ อันนี้หนูเคยเรียนกันแล้วตอนป.4 เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนวิธีให้อีกรอบนะคะ วิธีการทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะ ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้ นะคะ เศษ 17 ส่วน 3 นักเรียนใส่เศษ ใส่ส่วนรอไว้เลย เลข 3 จะเหมือนเดิม ทีนี้วิธีทำให้เป็นจำนวนคละ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 ไป ให้ได้ใกล้เคียงกับ 17 มากที่สุด เช่น 3 คูณอะไรนะได้ใกล้เคียงกับ 17 นักเรียนท่องไป 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 เกินแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็เลือกเป็น 3 5 15 ทด 15 ไว้ในใจ ทำยังไงให้ถึง 17 บวกเพิ่มไปอีก 2 นักเรียนก็ 16 17 อีก 2 นักเรียนก็ใส่เศษ 2 ไว้ข้างบนแค่นี้ค่ะ เป็นจำนวนคละแล้ว ลองอีกข้อหนึ่งนะคะ 25 เศษ 25 ส่วน 8 นักเรียนทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่ส่วน 8 ไว้เหมือนเดิม ท่องสูตรคูณแม่ 8 ให้ได้ใกล้เคียงกับ 25 มากที่สุด 8 คูณอะไรนะ ได้ใกล้เคียง 25 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 เกินแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็ถอยกลับมาเป็น 8 3 24 แล้วนับบวกเพิ่มให้ครบ 25 24 แล้วบวกอีก 1 เป็น 25 ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า 3 เศษ 1 ส่วน 8 แค่นี้ค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะเหมือนเดิมเลย 23 ส่วน 5 นักเรียนใส่ส่วน 5 รอไว้เลย นักเรียนท่องสูตรคูณแม่ 5 ให้ได้ใกล้เคียง 23 มากที่สุด 5 คูณ 1 เป็น 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 เกินแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็ถอยมาเป็น 5 4 20 แล้วนับตัวบวกเพิ่มให้ได้ 23 นะคะ 20 แล้วก็ 21 22 23 เท่ากับว่านักเรียนบวก 3 นักเรียนก็เอาจำนวน 3 ใส่ข้างบน แค่นี้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ทีนี้ทำได้ยังไงล่ะ เจอแล้วเหมือนเดิมเลย ตัวส่วนข้างล่างใส่ส่วนเหมือนเดิมรอไว้เลยค่ะ 9 เศษ 3 ส่วน 4 จะทำให้เป็นเศษเกินทำยังไง ส่วน 4 ข้างล่างใส่ไว้เลย ให้นักเรียนเอา 4 มาคูณกับ 9 ตัวข้างหน้า 4 คูณ 9 ได้ 36 บวกเลข 3 ข้างบน 9 4 3 6 37 38 39 เพราะบวกเข้าไปอีก 3 ใช่ไหมคะ เท่ากับว่าได้ 39 ส่วน 4 ทีนี้นักเรียนพอจำได้ไหมว่าทำยังไงก่อน ข้อ 2 นะคะ เหมือนเดิม นักเรียนดึงตัวส่วนมารอไว้ก่อนเลย แน่นอนว่าส่วนจะเป็นตัวเดิม วิธีทำเหมือนเดิม เอาตัวส่วนคูณกับเลขข้างหน้า 5 คูณ 7 ได้เท่าไหร่ เอามาบวกกับเลขข้างบน จึงจะได้คำตอบของตัวเศษเกินข้างบนนี้นะคะ ข้อที่ 2 5 คูณ 7 ได้ 35 บวกอีก 2 36 37 เท่ากับข้อนี้คือ 37 ส่วน 5 ข้อที่ 3 เหมือนกัน นักเรียนดึงตัวส่วนรอไว้เลย ส่วน 3 เหมือนเดิม เอา 3 ไปคูณกับ 5 แล้วไปบวกกับ 4 ได้เท่าไหร่ 3 คูณ 5 ได้ 15 บวกกับ 4 เป็น 19 ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นแบบนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้เลยค่ะ